สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada พากินกันเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากินบักลำไยจ้า มีลำไยมาขายแถวบ้านแล้ว อยากกินน่ะ นี่ สายพันธุ์พวงทอง ไซส์จัมโบ้คัดพิเศษ เพิ่นขายกิโลละ 100 เนาะจ้า อยากกินน่ะ สมัยน้อยๆ อะ โอ๊ย แบบว่า เห็นลำไยแล้วคิดถึงพ่อกับแม่เลยอะ อยู่บ้านปลูกจ้า แบบ ผลไม้ตามฤดูกาลบ้านเฮาอะเนาะ แบบบ่ต้องซื้อกินเลยจ้ะ แต่อันนี้กิโลละ 100 จ้า แต่เป็นแบบไซส์คัดพิเศษ แต่หน่วยใหญ่อยู่เด้อจ้ะ นี่ เอามาเทียบกับเหรียญ 5 ก่อน นี่ ไซส์ใหญ่ไหม ได้มาจากตลาดแถวบ้านจ้ะ เทียบกับเหรียญ 10 เนาะ นี่ ถ้าพ่อเบิ่งคลิปนี้อยู่นี่ เอาสายพันธุ์นี้ไปปลูกแหน่เด้อพ่อ อยากกินลูกใหญ่ๆ แต่ของบ้านเฮาก็หวานเนาะพ่อเนาะ <laughs> อันนี้อยากกินอะ โลละ 100 ได้มานี่โลกว่า 100 กว่าบาท น้ำลายไหลเลย อุ๊ย แกะง่ายจ้า เนื้อแน่น นี่ แกะง่ายเนื้อแน่น ตอนเป็นเด็กน้อยนี่แกะบ่เป็น เอาแต่ปากแกะเนาะจ้ะ <laughs> กรอบ เนื้อแน่น หวานอร่อยอะค่ะ เม็ดเล็ก เม็ดจิ๋วเดียว กินลำไยแล้วคิดฮอดพ่อกับแม่เลยจ้ะ อยู่บ้าน บางเทื่อเพิ่นก็ส่งมาให้กินเด้อจ้า บางฤดูอะ บางปีอะ เฮามาอยู่กรุงเทพฯ เนาะ บางเทื่อแบบมันเป็นหลายๆ มันดกอะ พ่อเพิ่นก็ส่งไปรษณีย์มาให้กิน คิดฮอดเพิ่นจ้า บอกคิดฮอดผ่านคลิปเนาะพ่อเนาะ อื้อหือ กินไปเลย มีแต่ลูกใหญ่ๆ จ้ะ เพิ่นปลูกงามเนาะ เด็ดโชว์ก่อน แบบว่า อุดมสมบูรณ์ ปลูกได้แบบว่าอุดมสมบูรณ์ สมราคาเพิ่นอยู่เนาะจ้า กิโลละ 100 อุ๊ย เกือบกระเด้งออกเลยอะ เนื้อลำไยสิฟูๆ กรอบๆ ฟูๆ หวานกลมกล่อม แต่อยู่บ้านเจ้าของอยู่ต่างจังหวัดบ่ฮู้ว่าสายพันธุ์หยังจ้ะ แซ่บคือกัน <laughs> แต่ลูกน้อยกว่านี้ เอาล่ะจ้า สายพันธุ์พวงทอง อุ้ย แซ่บอะ ไผอยากกินแซ่บๆ แบบช่อง MeYada_pagin จัดเลยจ้า ถ้าเห็นลองไปซื้อเบิ่งนะจ้า ไผมักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดซับสไครบ์ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปแหน่เด้อจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าสิพาไปกินอิหยังอีก ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ บ๊ายบาย